สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านรวมสาระจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำแดงโซดากันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ชั่งวัดตวงอะไรมากมายนะคะ แค่มีแก้วน้ำแข็งโซดาแล้วก็น้ำแดงของเรานะคะ แค่นี้เราก็สามารถทำได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งมานะคะ แล้วก็โซดาของเรานะคะ เปิดฝาค่อยๆเปิดนะคะ จากนั้นให้เทโซดาออกนะคะ เทใส่ไว้ในแก้วนะคะ เทออกประมาณขอบของสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ของขวดอะค่ะ จากนั้นนะคะนำน้ำแดงค่ะ เทลงไป เทไปประมาณให้ถึงคอขวดเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่พอดีนะคะ ไม่ได้หวานมากนะคะ กำลังดีเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมดื่มได้แล้วค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยนะคะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแก้วปริมาณ 32 ออนซ์นะคะ สามารถนำไปใส่ได้ทีเดียวเลยค่ะ ก็จะคือหมดขวดนี้พอดีเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ อร่อยด้วย สำหรับวันนี้แม่บ้านรวมสาระต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ